บทเพลงนี้ที่มีชื่อว่า องค์เดียวในโลกเชิญครับ
พระเสด็จสู่สวรรคาล่วง พระราชกรณียกิจทั้งปวงทรงคุณค่า ส่วนพระราชปณิธานสายศรัทธาตามรอยแห่งปรัชญาพ่อของแผ่นดิน ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ พระเจ้าอยู่หัวของเราพระผู้ทรงเป็นเอกเป็นหนึ่งและทรงเป็นองค์เดียวในโลก
เหนื่อยนักแล้วดวงแก้วของแผ่นดิน โอ้พระภูมินทร์ โลกนี้ มีเพียง องค์เดียว สวัสดีค่ะ ดินไทย ไม่เคยไร้พระเจ้า แผ่นดิน เป็นน้ำที่ปริน เย็นกล้าวเกษา ตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยา เรื่อยลงมา ถึงกรุงเทพเมืองฟ้า ประวัติศาสตร์ไทย บอกเล่าไว้ให้โลกเลื่องลือ แผ่นดินนี้คือถิ่นที่คลายร้อน เพื่อนบ้านหอยหิว ซาเซพเนจร มีที่หลับนอนข้าวน้ำกินฟรี ทั่วโลกคงอิจฉา เรา น่าเศร้า เรา มีแต่เขาไม่มี มีความห่วงหา อาทรทุกนาที มีความปราณี จากองค์พระเจ้าแผ่นดิน เด็ดดอกบัวจากริมน้ำแล้วนั่งพนม บอกทั้งอินพรหม ให้รู้ว่าผู้ทรงศีล เหนื่อยนักแล้ว ดวงแก้วของแผ่นดิน โอ้พระภูมิน โลกนี้ มีเพียง องค์ เดียว
ร่วมเทิดทูน สถาบันพระมหากษัตริย์ ขอให้ทุกพระองค์ จงทรงพระเจริญ และเพื่อเป็นการขอบคุณไปยังคณะเจ้าภาพที่ให้ความรักให้ความเมตตากับน้องต้นข้าวสุปรียาและให้ความรักให้ความเมตตา